สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับคลิปนี้จะพานักเรียนไปทำการเข้าห้องเรียน Google Classroom นะครับ โดยให้นักเรียนใช้โทรศัพท์มือถือ ซึ่งครูคิดว่าในคอมพิวเตอร์นะครับ คุณครูสอนที่โรงเรียนแล้วนะครับ นักเรียนสามารถเข้าได้แล้วนะครับ แต่ใน Google Classroom บางทีนักเรียนอาจจะลืมนะฮะ วันนี้เราจะมาเตือนความจำนิดนึงนะครับ ในเรื่องของการเข้าใช้งานห้องเรียน Google Classroom นะครับ แล้วก็สำหรับนักเรียนชั้นม.1 และม.4 ที่เข้าใหม่นะครับ ก็สามารถที่จะนำคลิปวิดีโอนี้ไปใช้ได้ แต่ต้องไปดูตัวรหัสห้องเรียนนะครับ ที่ในห้องเรียนของครูสมใจที่อยู่ในเฟซกลุ่ม Facebook ห้องเรียนครูสมใจนะครับ อ่ะทีนี้อันดับแรกนะครับ นักเรียนจะต้องไปทำการดาวน์โหลดนะครับ ใครที่ยังไม่มีแอปพลิเคชัน Google Classroom นะครับ นักเรียนจะต้องไปที่ Google Play Store หรือ iStore เพื่อดาวน์โหลดตัว Google Classroom มานะครับ พิมพ์คำว่า Classroom นะครับ CLASS ตอนนี้มันขึ้นแล้วนะฮะ แต่ว่าครูขอพิมพ์ให้ดูนะครับ นี่ Google Classroom ก็จิ้มไปนะครับ ตอนนี้ครูได้ทำการติดตั้งแล้วนะครับ สมมุติว่าเอาครูถอนการติดตั้งแป๊บหนึ่งนะฮะ อันนี้ครูถอนมาก่อน จอของนักเรียนจะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือมันจะขึ้นว่าติดตั้งนะครับ ให้นักเรียนทำการติดตั้ง จิ้มแบบนี้เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นรอให้ตัววงกลมสีเขียวนะครับ เสร็จสิ้นนะครับ ตัวแอปพลิเคชันก็จะพานักเรียนไปที่เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ มันจะเด้งแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา คลิกที่เปิดครับ แล้วก็จะเด้งไปที่แอปพลิเคชัน ตอนนี้จะเข้าสู่หน้าจอแบบนี้นะครับ คลิกที่เริ่มต้นใช้งาน ตรงนี้ของครูนะครับ ครูจะมีอีเมลนะครับ ครูจะมีอีเมลซึ่งมีหลายตัว ทีนี้นะครับนักเรียนที่เมื่อกี้นะครับ ครูได้โพสต์ในห้องเรียน Google ขออภัยครับ โพสต์ในห้องเรียนครูสมใจใน Facebook ในกลุ่ม Facebook นะฮะว่าใครที่จะเข้านะครับก็คือนักเรียนสามารถใช้อีเมลของโรงเรียนได้เลยนะครับ ที่ครูกำหนดให้นะครับ เพราะว่าครูตั้งค่าห้องเรียน Google Classroom เฉพาะนักเรียนโรงเรียนเกาะขันประชาภิบาลเท่านั้น ดังนั้นคนที่ใช้อีเมล Gmail อาจจะเข้าไม่ได้นะครับ แต่ครูพยายามตั้งค่านักเรียนบางคนเปิดได้นะฮะ ตอนนี้นักเรียนมีอีเมลของโรงเรียนทุกคนนะครับ ก็ให้นักเรียนสามารถใช้อีเมลโรงเรียน ส่วนนักเรียนชั้นม.1 นะครับกับม.4 นักเรียนสามารถใช้ Gmail ลองดูก่อนนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ให้ติดต่อครูในห้องเรียนครูสมใจทางกลุ่ม Facebook นะฮะเริ่มต้นใช้งาน ก่อนใช้งานนะครับ นักเรียนก็ต้องจะต้องตั้งค่านะครับครูมีคลิปวิดีโอ นะครับอยู่ใน YouTube เกี่ยวกับเรื่องของการตั้งค่าโทรศัพท์มือถือนะครับ ตั้งค่า Gmail ตั้งค่าอีเมลนะครับ บัญชี Account นะครับ ซึ่งของครูสมใจครูทำ นำคลิปไปวางในห้องเรียน Google ขออภัยนะฮะ ครูได้นำ ตัว คลิปวิดีโอไปวางใน Facebook กลุ่มนะครับ ห้องเรียนครูสมใจเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นเมื่อนักเรียนทำการตั้งค่านะครับ นักเรียนต้องตั้งค่าก่อน ดังนั้นพอตั้งค่านักเรียนในเครื่องของนักเรียนก็จะมีอีเมลขึ้นมา อาจจะมีแค่ 2 ตัว Gmail กับ เกาะขัน .ac.th นะฮะ ก็ให้นักเรียนเลือกนะฮะของครูครูเลือกตัวนี้นะครับ เพราะว่า เราใช้อีเมลโรงเรียนนะครับ ตกลง นะครับ ดังนั้นก็จะปรากฏตัววิชา แต่ของนักเรียนจะไม่ปรากฏวิชานี้ ยกเว้นคนที่เคย เรียนวิชาอื่นของคุณครู นะครับ คุณครูในโรงเรียนวิชานาฏศิลป์ของครูก๊อฟนะครับ ของครูนุ่นนะครับ ของครูบุ๋มของครู วศิยาอะไรต่างๆนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ของครูนะครับ นักเรียนจะไม่มีนักเรียนเข้าได้นะครับ เพราะว่าครูเลื่อนชั้นนักเรียนหมดแล้วนะฮะดังนั้นนักเรียนชั้นม.1 เมื่อก่อนเรียนภาษาอังกฤษม.1 ตอนนี้ขึ้นเป็นม.2 นะครับ ตอนนี้ อันนี้คือ ถ้าเป็นของนักเรียนนักเรียนจะบางคนอาจจะไม่มีเลย แล้วก็จะเป็น ตัววงกลมลางๆอยู่นะครับ ให้นักเรียนคลิกไปที่ บวกนั่นเองนะฮะ บวก ในฐานะถ้าเป็นครูนะครับ ก็จะเข้าไปสร้างชั้นเรียนตัวล่างสุด แต่ถ้าเป็นนักเรียนจิ้มเข้าชั้นเรียน นะครับ ซึ่ง มันจะบอกว่าให้นักเรียนป้อนรหัสชั้นเรียนตรงนี้นะฮะ ป้อนรหัสชั้นเรียน ซึ่งตรงนี้ครูขอไม่ อธิบายนะครับ เพราะว่าให้นักเรียนไปดู รหัสห้องเรียนนะครับ ที่อยู่ในห้องเรียนครูสมใจที่กลุ่ม Facebook นะครับ แล้วก็ใส่เข้ามานะครับ ก็จะพาให้นักเรียนเข้ามา เด้งมาในกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มห้องเรียนครูสมใจกลุ่ม ถ้าเป็นม.1 ก็จะมีรหัสอีกตัวหนึ่งม.2 อีกตัวหนึ่ง นักเรียนก็ใส่รหัสตามที่ครูระบุว่าม.1 ต้องใส่รหัสตัวนี้ข้อก็จะเข้ามาสู่ ถ้าเป็นม.1 ก็จะมีบทเรียนของครูนะครับ นักเรียนก็สามารถเลือกเข้าไป นะครับ ไปศึกษาข้อมูล ศึกษาเสร็จนะครับ นักเรียนก็ทำใบงาน นะครับทำใบงาน ดูคลิปวิดีโอนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้นักเรียนสามารถที่จะเข้าไปใช้งาน Google Classroom ของครูได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้วิธีการเดียวกันกับวิชาของคุณครูในโรงเรียนนะครับ ในโรงเรียนทุกวิชานะครับ ตอนนี้เพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะครับดังนั้นครูทุกท่านนะครับได้ทำบทเรียนออนไลน์ผ่าน Google Classroom ไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ